สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King of the Field ครั้งหนึ่งนะครับ ช่องนี้สำหรับแฟนบอลพันธุ์แท้สำหรับคนที่ชอบพรีเมียร์ลีกและสำหรับคนที่รักนิวคาสเซิลนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่สนับสนุนช่องนี้นะครับ ไม่คิดว่าเดือนหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยจะมีแรงสนับสนุนขนาดนี้และถ้าใครผ่านมาแล้วเนี่ยยังไม่ได้ sub ก็ฝากกด sub กันรัวๆด้วยนะครับ วันนี้จะมาพูดก่อนเกมที่นิวคาสเซิลจะเจอกับไบรตันในศึก FA คัพนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเดินหน้าลุ้นแชมป์ถ้วยในประเทศต่อไป โดยการเปิดสนามเซนต์เจมส์พาร์คพบกับไบรตันในศึก FA คัพรอบก่อนรองชนะเลิศ หลังจากคว้าตั๋วเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศคาราบาวคัพกับลิเวอร์พูลได้แล้ว อีกเพียง 2 เกมนะครับก็จะทำให้พวกเขาเนี่ยมีโอกาสกลับไปเล่นที่เวมบลีย์เพิ่มอีกครั้งหนึ่งในฤดูกาลนี้ ในรายการนี้เส้นทางของพวกเขาเนี่ย ฤดูกาลนี้เริ่มต้นด้วยการเอาชนะบรอมลีย์และเบอร์มิงแฮมขณะที่ไบรตันนะครับก็โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมด้วยการโค่นเชลซีในรอบที่แล้วนิวคาสเซิลเนี่ยหวังยุติการรอคอยแชมป์รายการนี้ที่ยาวนานถึง 70 ปี โดยมีอเล็กซานเดอร์ อีแซคเป็นความหวังในแนวรุก ศูนย์หน้าชาวสวีเดนเนี่ยที่ยิงไปได้ 21 ลูกจาก 30 นัดในฤดูกาลนี้ รวมถึง 19 ลูกในพรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตามนะครับอีแซคอาจจะพลาดเกมนี้หลังจากไม่ได้ลงสนามในเกมที่บุกไปพ่ายลิเวอร์พูล 2-0 เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่โคนขาหนีบ เอ็ดดี้ฮาวกุนซือของนิวคาสเซิลนะครับก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเขาจะฟิตทันลงเล่นในวันอาทิตย์หรือไม่ ด้านฟาเบียนเฮอร์เซเลอร์ผู้จัดการทีมไบรตันนะครับยอมรับว่านิวคาสเซิลเนี่ยไม่สามารถหาตัวแทนของอีแซคได้แน่นอนหากเขาไม่สามารถลงสนามได้ ซึ่งเฮอร์เซเลอร์กล่าวไว้ว่าอีแซคเนี่ยเป็นนักเตะที่พิเศษและไม่มีใครสามารถทดแทนเขาได้แบบสมบูรณ์แบบแน่นอน ไบรตันนะครับกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มร้อนแรงหลังจากพ่ายแบบสุดช็อก 7-0 ให้กับ Nottingham Forest พวกเขาก็กลับมาคว้าชัยชนะได้ 4 นัดติดต่อกันนะครับ โดยเฉพาะเกมล่าสุดที่เปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธ 2-1 เนี่ย ทำให้พวกเขาขึ้นมาอยู่อันดับ 8 ของพรีเมียร์ลีกมีแต้มตามหลังพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกเพียงแค่ 3 แต้มเท่านั้นเอง สำหรับนิวคาสเซิลแม้ว่าพวกเขาจะมีเกมรุกที่อันตรายนะครับ แต่ก็ยังต้องพึ่งพาอีแซคเป็นหลักฤดูกาลนี้เขายิงไปเลย 21 ลูกอย่างที่กล่าวไว้ ขณะที่ดาวซัลโวอันดับ 2 ของทีมคือแอนโทนี กอร์ดอนที่ยิงไปเพียง 9 ลูกเท่านั้นเอง ตามมาด้วยเจคอบ มอร์ฟี่ที่ยิงได้ 6 ลูก สิ่งนี้นะครับแสดงให้เห็นว่าทีมมีความหวังกับอีแซคอย่างมาก และเป็นเหตุผลที่สโมสรจะไม่พิจารณาปล่อยเขาให้กับลิเวอร์พูลหรืออาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้ หากอีแซคไม่สามารถลงสนามได้นะครับฮาวอาจจะต้องเลือกใช้คาร์ลมิลสันหรือวิลเลียมโอซูล่าศูนย์หน้าดาวรุ่งวัย 21 ปีเนี่ย ที่ทำผลงานใน FA Cup ได้อย่างยอดเยี่ยม โดยทำไปแล้ว 7 ประตูกับ 3 แอสซิสต์จาก 7 นัดนะครับ ถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยที่ดีกว่าอีแซคและวิลสันรวมกัน เขามีบทบาทสำคัญในเส้นทางของ FA Cup ของนิวคาสเซิลในฤดูกาลนี้นะครับ โดยยิงประตูได้ในเกมชนะบรอมลีย์และทำ2แอสซิสต์ในเกมเฉือนเบอร์มิงแฮม 3-2 ด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในรายการนี้เนี่ยโอซูล่าอาจจะได้รับความไว้วางใจให้ลงสนามหากอิแซกไม่ฟิตพอจะออกสตาร์ทนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยแนวรับของนิวคาสเซิลก็คงเป็นปัญหาสำคัญอยู่ในเกมนี้ โดยพวกเขาเสียไปถึง 11 ประตูจาก 3 นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากังวลก่อนจะเจอกับแนวรุกที่กำลังท็อปฟอร์มของไบรตันเนี่ยทีมของเฮสเลอร์เนี่ยมีแนวรุกที่อันตรายโดยเฉพาะจอร์จินโย รูเตอร์ที่ยิงไป 4 ประตูกับ 2 แอสซิสต์จาก 3 นัดล่าสุดใน FA ครับส่วนเดนนี่เวลแบกและเจาเปโดรเนี่ยก็ต่างพร้อมลงสนามเช่นกันนะครับในเกมนี้นิวคาสเซิลเนี่ยอาจจะได้ข่าวดีจากการกลับมาของสเวนบอตแมนและโจลินตันที่กำลังเร่งฟื้นตัวอาการบาดเจ็บนะครับส่วนจามาลลาเซลเนี่ยยังต้องรักษาตัวต่อไป เกมนี้ถือเป็นบททดสอบสำคัญของเอ็ดดี้ฮาวในการจัดการแนวรับและหาทางหยุดเกมรุกของไบรตันนะครับบรรยากาศที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับจะเป็นแรงผลักดันสำคัญให้นิวคาสเซิลในเกมที่คาดว่าจะเป็นการแข่งขันที่เข้มข้นสุดและสูสีหากอิแซกฟิตไม่ทันเนี่ยโอซูล่าอาจจะได้รับโอกาสพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งขณะที่แนวรุกของไบรตันก็พร้อมสร้างปัญหาให้กับแนวรับของทีมนิวคาสเซิลนะครับเกมเนี้ยอาจจะต้องตัดสินกันถึงช่วงต่อเวลาพิเศษหรือแม้กระทั่งการดวลจุดโทษซึ่งนิวคาสเซิลอาจจะใช้ความได้เปรียบจากการเล่นในบ้านแล้วก็ยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้กับไบรตันนะครับแล้วก็ต้องดูกันว่าผลมันเป็นยังไง แล้วทุกคนคิดว่าเป็นไงบ้างครับเราจะผ่านไบรตันได้ไหม ฝากไว้ข้างใต้นี้ได้เลยนะครับ ถ้ามีความคิดเห็นอะไรเนี่ย แล้วเราจะมาคุยกันในใต้คอมเมนต์นี้แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากไลค์ฝาก subscribe ถ้าชอบ และอยากติดตามผมต่อไปนะครับแล้วเจอกันอีกทีหลังจากเกมครับวันนี้ไปแล้ว